เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ทศเล่าให้ฟัง แกเล่าว่าสมัยหนุ่มๆ แกเคยพบเจอเหตุการณ์ที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด คืนเดือนมืดแถวชายทุ่งมักจะเงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงม ผมสะพายย่ามใส่เหยื่อและคันเบ็ดไม้ไผ่คู่ใจ เดินลัดเลาะไปตามคันนาที่คุ้นเคย แสงไฟฉายคาดหัวส่องสว่างเป็นลำตัดผ่านความมืด เป้าหมายของผมคือหนองน้ำท้ายหมู่บ้านที่ร่ำลือกันว่าปลาช่อนชุมนัก ขณะที่กำลังปักเบ็ดคันที่10กลิ่นแปลกๆ ก็ลอยมาแตะจมูก มันไม่ใช่กลิ่นโคลนหรือกลิ่นสาบปลา แต่มันคือกลิ่นควันไฟผสมกับกลิ่นเหม็นไหม้บางอย่างที่ชวนให้คลื่นไส้ ผมเงยหน้าขึ้นพักสายตา แล้วก็สังเกตเห็นแสงไฟสีอมรำไรวูบวาบอยู่ไกลออกไปทางป่าละเมาะหลังวัดเก่า ใครมาส่องกบแถวนี้วะ ผมพึมพำกับตัวเองด้วยความสงสัย ประกอบกับคิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ออกมาหาปลาเหมือนกัน ผมจึงตัดสินใจเดินตามแสงนั้นไป ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ เสียงกบเขียดที่เคยร้องระงมกลับเงียบกริบลงถนัดตา ลมพัดแรงขึ้นจนยอดไผ่เสียดสีกันฟังดูเหมือนคนกระซิบ แสงส้มๆนั้นเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเป็นกองไฟกองใหญ่ที่กำลังโหมไหม้ร่างที่อยู่ด้านบน จนเห็นเป็นโครงรูปร่างชัดเจน ไม่มีพระสวด ไม่มีญาติพี่น้อง มีเพียงเสียงฟืนแตกเปรี้ยๆและเปลวไฟที่สะท้อนกับดวงตาของผม กลิ่นเนื้อไหม้รุนแรงจนผมต้องยกมือปิดจมูก แสงไฟวูบวาบทำให้เงาของต้นไม้รอบๆเคลื่อนไหว เหมือนมีคนยืนล้อมกองไฟอยู่เต็มไปหมด ขนหัวผมลุกชันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะที่นี่คือป่าช้าเก่าที่เขาเลิกใช้ไปนานแล้ว ผมค่อยๆก้าวถอยหลังช้าๆ พยายามไม่ให้เกิดเสียง แต่แล้วไฟฉายเจ้ากรรมกลับวูบดับลงในวินาทีนั้น ในความมืดมิดที่มีเพียงแสงสีอมจากกองฟอน ผมเห็นเงาดำร่างหนึ่งลุกขึ้นนั่งบนกองไฟนั้น ผมไม่รอให้มันหันมามอง ผมสลัดย่ามและคันเบ็ดทิ้ง แล้ววิ่งสุดชีวิตกลับมาทางเดิมโดยไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองอีก บรรยากาศรอบตัวเย็นวาบขึ้นมาทันที ราวกับว่าอุณหภูมิลดฮวบลงในเสี้ยววินาที เสียงแมลงที่เคยดังระงมดับกริบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจหอบถี่ของผมเอง ร่างที่ยืนอยู่เบื้องหลังนั้น สภาพไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ผิวหนังเหี่ยวแห้งติดกระดูก สีดำเกรียมเหมือนไม้ที่ถูกไฟเผาจนไหม้เกรียม กลิ่นสาบไหม้ที่ผมพยายามลืมมาตลอดทั้งเดือน บัดนี้มันกลับมาอบอาวอยู่ใต้จมูกอีกครั้ง อยากได้กบเหรอ เสียงนั้นแหบแห้งเหมือนเสียงกระดาษทรายถูกับไม้เก่า ผมยืนตัวแข็งทื่อ ตาเบิกโพลงมองเห็นมือที่ลีบแบนและดำเป็นตอตะโกของมัน ค่อยๆชูขึ้นมา ในมือนั้นมีบางอย่างที่ดูเหมือนกบ แต่มันนิ่งสนิทและมีควันกรุ่นรุ่นลอยออกมาเหมือนถูกย่างจนสุก ข้าจับให้ เอาไหม มันค่อยๆ โน้มใบหน้าซีกที่ถูกไฟเผาจนเห็นลูกตาโปนออกมาเข้ามาใกล้ผม ในจังหวะนั้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดทำงานกระตุ้นให้ผมหลุดจากอาการช็อก ผมตัดสินใจทิ้งทุกอย่าง ทั้งถังใส่ปลา ทั้งเบ็ดไม้ไผ่ แล้วออกตัววิ่งฝ่าดงหญ้าคาที่บาดผิวหนังจนแสบไปหมด ผมวิ่งไปร้องขอความช่วยเหลือไปโดยไม่คิดว่าใครจะตื่นขึ้นมาดู ผมวิ่งมาถึงถนนลาดยางหน้าหมู่บ้าน แสงไฟนีออนริมทางช่วยให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง ผมหันกลับไปมองทางคันนาที่เพิ่งวิ่งออกมา ท่ามกลางความมืดที่แสงไฟส่องไม่ถึง ผมเห็นแสงไฟสีอมรำไรเหมือนกองฟอนกองเดิมตั้งอยู่ไกลๆ และคราวนี้มันไม่ได้อยู่เฉยๆ แสงนั้นกำลังเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ตามหลังผมมาอย่างช้าๆ ผมพยายามเร่งฝีเท้าจนถึงขีดสุด แต่ดูเหมือนว่าระยะทางกลับไม่ลดลงเลย กลิ่นไหม้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนสำลักออกมาเป็นรสเลือด แสงสีอมที่ตามมาบัดนี้มันสว่างโร่จนทาบถอมเงาของผมลงบนพื้นดิน และเงานั้นมันไม่มีหัว จะหนีไปไหน ในเมื่อมึงเป็นคนเรียกกูมาเอง เสียงแหบพล่าดังขึ้นชิดใบหู พร้อมกับแรงบีบมหาศาลที่ไหล่ผม มือที่ร้อนจัดเหมือนถ่านติดไฟจิกลงในเนื้อผมจนควันฉุนกระทิพุ่งขึ้นมา ผมสรุดหวบลงกับพื้น พยายามตะเกียกตะกายหันไปมองเพื่อให้รู้ว่าจุดจบของผมคืออะไร ร่างที่ยืนค้ำหัวผมอยู่ไม่ใช่ผีตายโหงทั่วไป แต่มันคือศพพรายกองฟอนที่ถูกสะกดไว้ด้วยตะปูลงศพที่หน้าผาก แต่วันที่ผมเดินเข้าไปใกล้กองฟอนเมื่อเดือนก่อน แสงไฟฉายของผมดันไปกระทบกับกระจกสะกดวิญญาณจนมันแตกออก ทำให้สิ่งที่ถูกจองจำหลุดออกมา ใบหน้าของมันครึ่งหนึ่งหายไปเหลือแต่กะโหลกขาวโพลน อีกซีกเป็นเนื้อเละเละที่กำลังเดือดปุดๆ เหมือนถูกไฟคอกอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ท้องของมันถูกแหกออก ข้างในไม่มีเครื่องใน แต่เต็มไปด้วยกบนับร้อยตัวที่ผมพยายามจะจับ พวกมันกำลังกัดกินเนื้อในตาและลิ้นของศพนั้นจากข้างใน กบที่มึงอยากได้ อยู่ในท้องกูนี่ไง มันอ้าปากกว้างจนกรามหลุด เสียงกบร้องระงมดังออกมาจากลำคอของมัน ร่างเกรียมไฟนั้นโน้มตัวลงมาหาผมช้าๆ พร้อมกับสำรอกเอาเมือกสีดำและซากกบที่เน่าเฟะราดลงบนหน้าผม ผมกรีดร้องจนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงความร้อนระอุที่เริ่มแพร่ซ่านไปทั่วตัว ในขณะที่ปากอันเน่าเฟะของมันอ้ากว้างจนกรามฉีกห้อยลงมา และเมือกสีดำกลิ่นเหม็นไหม้กำลังจะหยดรดหน้าผม ผมพลันนึกถึงสิ่งหนึ่งที่ยัดอยู่ในกระเป๋าเสื้อตั้งแต่วันที่ไปทำบุญล้างซวยเมื่ออาทิตย์ก่อน ด้ายสายสิญจน์มงคลที่หลวงพ่อผูกข้อมือผมให้ แต่มันขาด ผมเลยเก็บใส่กระเป๋าไว้ในกระเป๋า ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย กระชากสายสิญจน์เส้นนั้นออกมาแล้วขว้างใส่หน้ามันเต็มแรง ทันทีที่สายสิญจน์สัมผัสกับผิวหนังเกรียมไฟ เสียงดังฉ่าเหมือนเนื้อสดถูกนาบบนกระทะร้อนระอุ ร่างพรายกองฟอนกรีดร้องโหยหวน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคน แต่มันคือเสียงกบนับพันตัวที่ดังออกมาจากข้างในตัวมัน ร่างเกรียมไฟนั้นกระเด็นถอยหลังไป เปลวไฟสีอมที่ลุกโชนบนตัวมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวคราม ผมไม่รอช้า อาศัยจังหวะที่มันกำลังทุรนทุรายลุกขึ้นมา วิ่งไปทางที่มีแสงไฟจากศาลาวัดที่อยู่ไม่ไกล ผมวิ่งกระหึบกระหอบเข้าไปในเขตกำแพงวัด ล้มลงต่อหน้าพระพุทธรูปในศาลา เสียงฝีเท้าที่ตามมาเสร็จหยุดกึกตรงเส้นเขตวัด กลิ่นไหม้หายไป เหลือเพียงกลิ่นธูปจางๆ เช้าวันต่อมาหลวงพ่อเจ้าอาวาสเดินมาพบผมที่นอนหมดสติอยู่หน้าศาลา ท่านมองดูรอยไหม้รูปมือดำๆที่ไหล่ผมแล้วถอนหายใจยาว หลวงพ่อบอกกับผมว่า ถ้ามึงไม่ไปดับไฟที่ต้นตอ มันจะตามจองเวรมึงไปทุกชาติพรรษา เย็นวันต่อมาก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ผมต้องรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่ทั้งหมด เดินตามหลวงพ่อกลับไปยังป่าช้าเก่าที่ตั้งของกองฟอนนรกนั่น ท่านกำชับนักหนาว่าไม่ว่าเห็นอะไร ห้ามทัก ห้ามร้อง และห้ามวิ่งออกจากวงสายสิญจน์เด็ดขาด เมื่อไปถึงจุดเดิม กลิ่นเหม็นไหม้ยังคงอบอาวอยู่แม้จะเป็นตอนกลางวัน หลวงพ่อให้ผมขุดหลุมกลางซากขี้เถ้าที่ยังอุ่นอยู่ ยิ่งขุดลงไปผมยิ่งใจคอไม่ดี เพราะสิ่งที่พบใต้กองขี้เถ้าถ่านนั้นคือ โครงกระดูกมนุษย์ที่ไม่ไหม้ไฟ แต่มันถูกมัดติดกับท่อนไม้ดู่ด้วยโซ่เหล็กอันเก่าที่ลงอักขระไว้ มันคือวิญญาณที่ถูกสะกดไว้เป็นข้าเฝ้าป่าช้า มันทรมานมานานจนกลายเป็นพราย หลวงพ่อกล่าวพลางหยิบน้ำมนต์ขึ้นมาเตรียม ขณะที่หลวงพ่อเริ่มสวดพระปริตร บรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไปทันที ลมพัดกระโชกแรงจนต้นไม้เอนลู่ลง แสงแดดที่เคยสว่างกลับมืดสลัวลงราวกับสุริยุปราคา เสียงกบนับพันตัวดังระงมขึ้นจากใต้ดินที่ผมเพิ่งขุดไป ผมเห็นเงาดำของร่างเกรียมไฟนั่นค่อยๆ คลานออกมาจากพุ่มไม้ มันพยายามจะเอื้อมมือมาดึงขาผม แต่ติดที่วงสายสิญจน์ที่หลวงพ่อล้อมไว้ มันอ้าปากกว้าง ดวงตาที่โปนออกมาจ้องเขม็งมาที่ผม ปากมันพะงับพะงับเป็นคำว่า มึง ต้อง อยู่ แทน กู เอาน้ำมนต์นี่ลาดลงไปบนกระดูกนั่นซะ แล้วปักธูปดับไฟในใจมัน หลวงพ่อตะโกนฝ่าเสียงลม ผมมือสั่นระริก รับขันน้ำมนต์มาแล้วเทราดลงบนกระดูกน้ำเดิมนั้น ทันทีที่น้ำสัมผัสกระดูก เสียงวีดสุดท้ายดังสนั่นจนหูผมอื้อไปหมด ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนจะสลายไปพร้อมกับร่างที่คอยหลอกหลอนผม เมื่อความเงียบกลับคืนมา หลวงพ่อให้ผมขุดหลุมกลบซากกระดูกนั้นให้ลึกที่สุด และนำพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์เล็กประดิษฐานไว้ข้างบนเพื่อปรับภพภูมิให้วิญญาณตนนั้น จบสิ้นกันทีนะ หลวงพ่อตบไหล่ผมเบาๆ ผมมองดูรอยไหม้ที่ไหล่ผม น่าประหลาดใจที่ความร้อนรุ่มที่เคยมีกลับหายไป เหลือเพียงรอยแผลเป็นจางๆ ผมเดินกลับออกจากทุ่งนาโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย แม้หลังจากนั้นผมจะยังได้ยินเสียงกบร้องตามปกติ แต่ผมรู้ดีว่าไม่มีใครแอบจับกบส่งให้ผมจากในความมืดอีกต่อไปแล้ว และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ผมถือคันเบ็ดออกไปในยามวิกาล